สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว คนเก่งปอกมะพร้าวนะครับ ปอกไวครับ ปอกเร็ว แล้วก็ปอกได้สวยนะครับ ทำละเอียดมากครับ ปอกได้วันหนึ่งก็เป็นพันลูกนะครับ และยังปีนมะพร้าวเก่งด้วยนะครับ ไม่ว่าต้นสูงหรือต้นต่ำก็ปีนเร็วนะครับ ปีนเร็วเก็บเร็ว แล้วก็ปอกเร็ว เป็นอาชีพหนึ่งที่ทำรายได้ดีนะครับ ครับ ครับ ดูนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ลูกหนึ่งก็แป๊บเดียวเสร็จนะครับ เนี่ย ชำนาญมากนะครับ ทุกคนแถวนี้ก็ยอมรับนะครับ ว่าแกเก่งมากเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ แป๊บเดียวเสร็จ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบลงแค่นี้นะครับ การปอกมะพร้าวเก่ง สวัสดี